เกิดไม่ใส่ก็จะบอกเอ้ยทำไมไม่ใส่อย่างนี้อีก
เฮ้ยประตูประตูประตู
เออ
ไม่ได้
ใครเหยียบกับสมาธิมานะ
โหด
อีพวกนี้คือไม่ทำหาอะไรเลยไง
ไม่เอากันแตกมาค่ะดื้อ
คือเกรียนคีย์บอร์ดไง
ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแค่นั้นแหละ
วันๆคือแบบ อืม
นี่หาคนนี้ไม่เอาดูดมา
วิจารณ์ก็วิจารณ์ก็แบบวิจารณ์ไม่สร้างสรรค์
เอามา
หนีกลัวอะไร
ด้วยนะ
เอาดูดมาไอ้ห่า
อ่ะไอ้เบล
ฉันได้กระถางธูปฉันได้กระถางธูป
ไปหาทุกทีเลยเบล
เอา
เบลบอด
วัน
เบลเอา
เบลบอด
นี้ฉันมี
ดูดมา
วันนี้ฉันมีนัดกับนิกกี้ตอน6 โมงถึง2 ทุ่มนะเธอ
เบลเอาดูด
ใช่เดี๋ยวหนูจะไป
มุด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 
เล่นด้วย
มุด
อุ๊ยขอโทษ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
sorry sorry sorry
อืมนี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รีบหาพี่
ฉันกำลังหานี่อยู่
พี่พาที่สวดเองค่ะ
โอ้ย
ไม่มองหาพิธีอยู่พิธีอยู่ไหนมั่งเนี่ย
ติ๊กติ๊กบอกหน่อยถ้าใครเจออะ
โอ้โห เนี่ยโหดโหดโหด
ฉันมี
โหด
โหดสู้ไม่ได้ตัวนี้
กระถางธูป
อยู่นี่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 
โอเคฉันจะไปหา
อุ้ยเบล skin Attack on Titan skin ที่ฉันอยากได้ ผีอยู่ผีอยู่ จะเดินมานี่ระวัง
แปะแปะ
โซมา
เออ
มันใส่เกาะมันใส่เกาะเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่รอถ่าย
เออเอา
น้ำไปเร็วน้ำไปเลยนะ
รูปอยู่ บอด หน้าเตา
โอเค
ไม่รู้
ตั้งพิธีฉันตั้งพิธีฉันตั้งพิธี
จุดสวดสาม มาอีกแล้ว ไอโชว์
เอาให้เสร็จ เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
โชว์วิ่งมา
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออ
โอเคเจอกัน
หลบแฟลช
พี่เดียวอย่ามุดนะ
เอ้าฉันพูดไปแล้วว่าเธอพูดช้าไป
เนี่ยไล่กูเชียว
ไอ้นี่เอาไว้หนีผีอย่ามุด
Comeback เมืองทิพย์นี่ใครอ่ะ
ถูก
แปลก
ฉันโดนไล่ฉันโดนไล่
คัมแบ็ก เดี๋ยวฟาร์มของไว้ให้นะคะ
มันแค้นฉันนะฉันตุยแน่เลย
ว่า มันน่าจะมีตัวฮิวสักตัวจริงๆเกม ตัวแบบรักษา
อาถือไม้ไว้
อุ้ยลืมบันทึกคลิปอะทุกคนเราขอโทษ ค่ะ
จุกอยู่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 
survivor
ตอนเย็นทำงานหรือเปล่านิกกี้
นะคะ
ไม่ได้ทำค่ะหยุดหยุด
โอเค
ฉันได้ตะปูแล้ว พิธี
ทูบแล้ว มานี่
ไม่ต้องก็ได้เอาไปวางก็ได้
เร็ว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 จะตุยแล้ว
โอเคฉันวางไว้หน้าพิธี อยู่อยู่แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โรงเก็บยางเหรอมีอิฐด้วยนั่นในพิธีอ่ะวางตะปูไว้นะ หากระถางธูปก่อน
บั อยากอะไรอ่ะ
อะไรเหรอใครพูดอะไร
เป็นบทสวด
หลุดหลุดนะพี่หลุดแล้วนะ
เฮ้ยไป
บทสวดอะไรอิติปิโสเหรอ
ที่พิธี
อิติปิโสภควาเหรอ
อยู่กับฉัน มาเอาอะไร
ฉันได้แล้วฉันได้กระถางธูปแล้ว
พี่เดี่ยวมาปักนี่พี่เดี่ยว
พิธีนี้80พิธีนี้80หนีมา
ฉันกำลังไปฉันกำลังไปฉันกำลังไป
โอโซนวนกลับมาได้ไหม
อุ้ย
ไม่ได้
ไม่น่าโดดเลยว่ะ
อยากกระโดด
โดดลงมาได้ปะ
โดดแล้วเสียเลือด
ลากหมาปะเนี่ย
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้โอโซน เนี่ย
ถือไฟถือไฟ โดดลงมาแล้วได้ข่าวว่ามันจะเสียเลือด 1.0 ใช่เหรอ
เสร็จแล้ว เจอกันค่ะ
โดดลงมาแล้วมันจะเสียเลือด
ฉีก
1.0 ป้าได้ข่าว
ทุกคนไม่มีใครมา
อุ้ย
ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ A4
ปักพิธีนี้เลยเหรอ พิธีอยู่ใกล้กันมากแล้วน่ะ
อีโซนสบายแล้ว
อืม
99ไว้ใช่ไหม
9999
พอเดินหนีเดินหนี
skill check ขึ้น
เปิดเลยเหรอ
มันต้อง 99.99 อย่า99แล้ว99แล้วนะพี่ทีตรงกลาง
โอเครับซึ้ง
มาตะปู
เมื่อกี้มันยัง 99 จุดไม่99ไงเวลาเพิ่มมันแตะจะได้99เลย
โอ้ย ทีนี้แดกดูดไม่พอแดกความเร็วอีกฮ่า
พี่ไม่ได้ไปช่วยนะพี่เจ็บนะ อ๋อ
เจ็บก็เจ็บสี่ครั้งทำไม
มันร้องอ่ะอีเนี่ยมันร้องอ่ะอีดอกเนี่ยอี Yuri
เจ็บก็สดเจ็บดี
โยนตะปูลงไปนะ
เธอเจ็บตรงไหนของเธอ
<laughs> เจ็บกีนี่แหละ
จากพุทธะหรือ
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จุกอยู่พี่แป้งอะไรจุกวะฮ่าโอ้ย
ปั๊มของให้อยู่นะ กำลังหาของให้หายา
โอโซนสวดอยู่ใช่ไหม
สวดไปแล้วหนึ่งพิธีพิธีที่สอง
เออบ้านสี่เหลี่ยมเล่นได้นะมาพี่ปลูกสายสิญจน์ไว้ให้
พี่ก็ปลดสายสิญจน์ให้อยู่ ตรงข้ามวิธีประตูผ่าน โอเค
ไปทำแตก
อย่าทักซี่มันกดดัน
<laughs>
อืม
กดไม่ทันใช่ไหม
ใช่กดไม่ทัน แล้วกด spacebar อย่างเดียวอ้าวนั่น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 เธอนั่นแหละไม่ใช่ฉันเธอ
ใครกดอีดอก
อีมันค้าง
สองคน เธอสองคนเมื่อ
อี
อืม
พี่ไม่รู้เป็นไร
เนี่ยนะเธออ้างเธออ้างเมื่อกี้ฉันกดดันมากเลย
อีอ่ะ ไม่ใช่เมื่อกี้ฉันกด E ปุ่มเดียวแล้วอยู่ดีๆมันก็ไปสองปุ่มงงมากเกม
พี่เดี่ยวไปเอาตะปูมาปัก ตะปูอยู่หลังบ้านสี่เหลี่ยม
พี่ไปหากูก่อน
ฉันสาบานค่ะ
ได้ เอาก้าวไปเลยค่ะ
น้องถึงกับสาบานเลยนะพี่เดียว
เออถ้ามันไม่จริงขอให้หีพี่บิกกี้ระเบิด
เออ
อะไรนะ
ฉันเจอยามาเอายาใคร
เอาไว้นอนเชื่อ
มาเอายามาเอายามาเอายาเนี่ยยาอยู่นี่เออ
เขาเห็นอ่ะ
ตะปูอยู่ไหนอ่ะ
ช่วยตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ
โชว์ พี่มินยัน
ตะปูไปปักไหน
โชว์ย้อนกลับมาโชว์ย้อนกลับมา
เขาไม่เอานิพพานแต่เขาเอาแป้งงงมาก
เขาหาอยู่เขาหาลิฟต์อยู่อยู่ในตู้
ไม่ตะปูให้ฉันไปปักไว้ไหนตะปู
ตะปูปักสีส้มไงแท่นส้มไง
ไม่ต้องแล้วฉันปักแล้ว
เอาทิ้งไว้นั่นแหละ
เข็มอยู่ไหน
นิพาสวดสามพิธี
ผีมาผีมา
มาเอาไว้
เอามีตะปูแล้วเหรอ
น่าตายเลย
สวดสวดสวด
ปักให้แล้ว
ตายละ
สวดไปสองพิธีแล้วฉัน
ใครไปหาผีวะน่ะ
เอ้าฉันเหรอ
ไม่เกี่ยวแล้วมั้ง
หวยหมอกที่ฉันเหรอ เฮ้ย ยังก่อนยังก่อนแม่บ่อยพักผ่อน
มุดท่อได้นะโชว์รอแป๊บนึงนะ
โอเค
เอ้า โอ้ ไม่นะ เออ
มันจะมีพวกผิดประเภทนะคะเล่นเดดบายเป็นแต่เล่นเกมไม่เป็นแล้วก็เล่นเกมนี้เป็นแต่เล่นเดดบายไม่เป็นนะคะ
เรียบร้อยฉันจะปัดคอ
เฮ้ย
อุ้ยใครถ่ายรูป
โอ้ยหลบกล้องเก่ง
วิ่งไปไหนวะน่ะ
99แล้ว
พี่ชุบคนหนึ่ง เฝ้า
พี่กด เจนกดเกิดได้นะเจนเกิดเองได้
ใช่เกิดเองได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวฉันต้องเข้าไปเอาอีโชให้ได้40 วิ
ปึ๊บ99แล้ว3
ปิดเลย
อย่าเพิ่งจุดหมดนะอย่าเพิ่ง
มันเห็นว่าอะไรวะ
ตัวยังไม่ตื่นจากการหลับไหลเลย
เฝ้านี่คนเดียวเว้ย มันเฝ้านี่คนเดียว
มันเฝ้าอีโชมันเฝ้าอีโช
ทำไมอ่ะ เห็นว่ากูจุกงานนี้เหรอ หรือไงวะ
ใช่ ใช่ อะไรมายิ้มอะไร
อยากจุดไหมอยาก
อย่าจุดนะอย่าจุดนะ
ไม่ได้จุดไม่ได้จุดเลย
จุดสองทีก่อนแล้วกัน พาสวดสามที เสร็จยัง
มาส่งต่อหน่อยมาส่งต่อหน่อย
ไหนอยู่ไหน
มาเอาวิญญาณไปหน่อย
อยู่ไหนล่ะ
ลงทุนเกินมึงพาไปหาเลยเหรอ
เจ็บแล้ว
จุดแล้วอะ
เจอแล้วฉันเจอแล้ว
มาเอาไปหน่อยใครก็ได้มาเอาไปหน่อย
ฉันบล็อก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 
ชุบเลยชุบเลยกดอี
ชุบไม่ได้ผีตาม ช่วยหน่อยพี่เดียว
จุดแล้วนะ
เดี๋ยวขอชุบก่อนอีกนิดเดียว
บล็อกให้ฉันบล็อกให้ฉันบล็อกให้
โอโซนมาเอาไปเอาวิญญาณไปเดี๋ยวพี่กันผีให้
อย่าแย่งมาคำฉันนะ
พี่เดี๋ยววัน
จะได้มา
มา
ฉันบล็อกนิกกี้ไง
เดี๋ยว อีกเยอะ
ลากผีไปอย่าลากผีมาที่ฉัน
บล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อย
ฉันบล็อกให้อยู่
เสร็จยังเสร็จยัง
ได้ชุบได้
ฉันบล็อกให้อยู่
อย่าแย่งมาคำนะฉันขอร้อง
ไปจุด จุด
อย่ามาคำ
มานี่มานี่ทุกคนมานี่ มาลานี่มาตรงนี้มาตรงนี้
ร่างมันไหม้แล้วมันไล่ฉันอยู่ฉันจุกอยู่
เป็นไงนิพากูรอดเฉย
มาวิ่งมานี่วิ่งมานี่ พี่เดี๋ยวมานี่พี่เดี๋ยวมานี่
สามีมันตั้งชื่อ มันเป็นคำสาป
ผีอยู่นี่
ฉันจุกอยู่ฉันจุกรอบรถฉันจุกรอบรถ
อยู่กับพี่เดียว
ไปเลยทุกคนไปช่วยกันไปช่วยกัน
ใช่ฉันจุกรอบรถ
อืม
นี่แน่ น้ำมนต์เอาไปน้ำเอาน้ำมนต์ไปกิน
อย่าเปิดก่อน
เอาพี่ขอโทษพี่ลืมพี่มันไปหน่อยพี่มันไปหน่อย
มาคำที่หลายดอก
เป็นไงล่ะ
ไม่ติดแป้งออกรัวๆเลย
เดี๋ยวพี่เข้าตู้พี่เข้าตู้
นี่
ฉันได้เข็มเอามาทำไมวะ
ฉันออกประตูไปแล้วอ่ะ
เอาอย่าออกอย่าออกอย่า พี่เดี๋ยว
99 ไปทำไมอย่าออก
99 99อย่าออก
เปล่าฉันไม่ได้ออกประตู
นางเอาพังของหลัง
แต่กระโดดอะไรวะน่ะ พี่เดี๋ยวหา
มันจะเอา
จะลอง
ของดิ
ซีรีน
ทดสอบดู
หาของหาของ
แน่
ไงว่าโดดแล้วมันจะ
พี่เดี๋ยว
ๆช่วยด้วย
ฉันหาของอยู่ฉันได้นี่ อ่ะ
นางอามานางมาเอ้าแล้วจะเข้าตู้แล้วทำไมฉันโดนวะ
นี่มาเอาไม้ไปตีมันหน่อย
ฉันมียา
นี่ฉันกำลังหาของฉันกำลังหาของ
โอโซนมา
ผีอยู่ไหน
เสร็จ ไม่ดีแดกคุณนะผี
มันจะตุยแล้วนั่นน่ะ
ตอนนี้ใช้ MVP ว่ะ
ให้มันตุย
ทำไมของพี่โสมันแหลก
ไหน
สง สง
อยากตัว
เน็ตบายไหมเน็ตบายกันไหม
ไม่ไปเลยไม่อ่าน
ผีจุกว่ะทุกคนผีจุกเก่งมากผีอยู่ข้างบนพี่อย่ามาพันสายสิญจน์ตรงนี้
ใช่มันพันตรงนี้
ผีมันจุกว่ะ
เปิด9ดิ
อย่าไปแตะประตูนะทุกคน
99แล้วนะประตูอย่าไปแตะอย่าหาแตะ
ผมไม่โดนได้
ฉันกำลังหาของ
ไหนผีอยู่ไหน
ไม่โดนไอ้ควาย
นิพามองหาผีสิ
มันไม่ได้เปิดงานนี้จะเห็นไหมล่ะ
มีผ้า
นิพาเห็นผีไม่ใช่หรอ
ฉันได้แต่น้ำมนต์ว่ะเธอ
มองไม่เห็น มันไม่เห็นด้วยซ้ำอุ้ยประคำหนึ่ง
นั่นแหละ
ลองดูความสามารถสิ
นี่ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
มันจะแบบ แดงๆอ่ะ
ไปติดอีกแล้ว
เป็นเศษ
น้องมันอา เอ้า
เอาเรียบร้อย
นี่ห้า พันทีเดียวแตกเลย
มันผีถูกกำจัด ผีถูกกำจัด
คิดว่าโหดมากอย่างนั้นเหรอ
บอกสู้ทั้งเกม
โอ้ยแม่งหมาเฮี้ยมาก
ไม่มีใครสู้โอโซนได้แล้วอะ
เลย
สวดสามไปดิ
เรื่องหมาเฮี้ยมากเล่นหมาไม่เป็น
นิภาสอนศิลป์สวดสามไปจ้ะ
พอเตอร์อย่าวิ่งเดี๋ยวก็ล้มหรอก
โอเคคลิปนี้จบแหละบายโคตร เรียบร้อยจบคลิป
มัน